สวัสดีครับ สวัสดี FC แฟนคลับนะครับ FC สาวน้อย FC น้องอุ๋งอิ๋งครับ พบพ้อกับบ่าวโทนครับ ในช่องบ่าวโทน ทองพูนแบ้น้อย น้องอุ๋งอิ๋งครับ สวัสดีครับ ผอ. โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลจานนะครับ นี่เพิ่นมาซอย งานเลี้ยงย่อมมีวันเลิกลานะครับ หลังจากที่เฮาติดตั้งกางเต็นท์เรียบร้อยนะครับ นี่มีแต่กลุ่มผู้นำนะครับพี่น้อง อบต. ผู้ซอย ผู้ใหญ่บ้าน รอง อบต. นะครับ นี่ผู้ช่วย อบต. นี่คือมีแต่กลุ่มทีมงานผู้นำนะครับ หมู่ 4 หมู่ 5 หมู่ 1 หมู่ 2 นะครับ มื้อมากางเต็นท์เพิ่นก็มาซอยกันกางนะครับ หลังจากที่เรียบร้อยนะครับ เมื่อคืนงานเลี้ยงชุ่มฉ่ำกันนะครับ น้องอุ๋งอิ๋งบอกว่าฝนสิตกประมาณชั่วโมงหนึ่งพุ้นนะ ชั่วโมงหนึ่งเต็มๆ ครับพี่น้อง นี่กะซอยกันเก็บเต็นท์นะครับ เพื่อที่จะนำไปส่งคืน ก็จะมีเต็นท์ของทางวัดนะครับนี่ แล้วก็เต็นท์ของหมู่ 5 เต็นท์ของหมู่ 2 นะครับ เก็บกู้แล้วก็นำไปส่งคืนทั้งหมดนะครับ นี่ไฟ เพิ่นก็มาเก็บไฟนะครับ ไฟประดับสองช่อเมื่อคืนนี้ สวยๆ งามๆ นะครับ ก็ได้นำน้ำมาให้เพิ่นนำนะครับ เป็นน้ำดื่มธรรมดานะครับ น้ำเย็น นี่ พร้อมกับโสมโอทีนะครับ โสมโอที มีแอลคาร์นิทีนนะครับ ดื่มบำรุงกำลังครับพี่น้อง โสมโอที มีจำหน่ายที่ร้านสะดวกซื้อ และร้านขายของชำทั่วไปนะครับ โสมโอที เพิ่นได้เอามาสนับสนุนนะครับ ทีมงานนี่เก็บกู้เต็นท์นะครับ ร่วมด้วยช่วยกันครับ อยู่ทางบ้านนั่นกางไว้ก่อนครับพี่น้อง เพราะว่ากลุ่มพ่อฮัก แม่ฮัก บ้านฮัก แต่ละหลังยังบ่ทันได้เดินทางกลับนะครับ จะเดินทางกลับบ่ายนี้และก็ค่ำนี้นะครับ จะเดินทางกลับ หลังจากที่เดินทางกลับแล้ว เฮาเมี้ยนของเมี้ยนหยังเรียบร้อยแล้ว เฮาจั่งค่อยจะเก็บเต็นท์ เก็บโต๊ะ เก็บเก้าอี้ส่งคืนนะครับ อยู่ที่บ้านน้องอุ๋งอิ๋งเนาะ เพราะว่าอีก 2-3 มื้อครับ น้องก็จะมีคิวไปทัวร์ อาจจะได้ถ่ายหนัง หรือว่ามีคิวไปมินิคอนเสิร์ตนะครับ นี่นำไปส่งครับ เต็มรถแล้ว เดี๋ยวจะค่อยกลับมาเอาใหม่อีกรอบนะครับ นี่ครับ ปูไหวครับ ปูไหว ครับ ปู้น ปู่หมอน ปู่หมอนกำลังออกมา <laughs> เอาลงถ่า ปลาแอด คนนะ ธรรมดา แต่ละคน เมื่อคืนร้านขายน้ำ ขายเครื่องดื่มนะ เป็นร้านที่เพิ่นขายตามหมอลำหรือว่าตามบุญบั้งไฟนะครับ เมื่อคืนเพิ่นมาลงขาย ราคาเดียวกันกับขายนำบุญบั้งไฟเลยพี่น้องเอ้ย ขายจนบ่มีให้ขายว่าซั่นเถาะ ขายดีขนาด เนื่องจากว่างานเราไม่สนับสนุนนะครับ เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ บ่มีเครื่องดื่มแอลกอฮอล์นะครับ ผู้ใดอยากกินซื้อกินเอง กะมีแค่โต๊ะจีนนะครับ โต๊ะจีนเพิ่นก็จะมีน้ำเปล่ากับน้ำโค้กให้นะครับ น้ำพวกเครื่องดื่มแอลกอฮอล์ ผู้ใดอยากกินอีหยังก็ซื้อกินกันเองนะครับ เมื่อคืนเพิ่นก็เลยมีร้านมาตั้งขาย ก็เลยขายดีคักพี่น้อง อยู่หั่นนะครับ เนี่ย อยู่มุมนั้น แล้วก็รถแห่ก็ลงในนี่นะครับ ลานปูน บ่มีติดลมครับพี่น้อง ตกแฮงปานใดก็บ่มีติดลมนะครับ เพราะว่าลานปูนมันก็อยู่ใกล้ๆ ทางคอนกรีตที่สิเดินทางกลับนะครับ รถแห่ตั้งนี่ เวทีต่อรถแห่ตั้งไปฮอดพื้นปูนพอดีครับ บัดนี้หน้าเวทีก็เลยกลายเป็นพื้นดินนะครับ นี่ ส่วนซุ้มนี่เป็นหม่องจอดรถของครูอาจารย์นะครับพี่น้อง นี่คือหม่องจอดรถครูอาจารย์ แต่ว่ามื้อคืนก็ได้ใช้ประโยชน์คือเพิ่นไว้หม่องโต๊ะจีนนะครับ เพิ่นตั้งอยู่หั่นพอดี แล้วก็ยกเสิร์ฟนะครับ ย่างเสิร์ฟ นี่ จวดเลยพี่น้อง ร่วมด้วยช่วยกันนะครับ คนละไม้คนละมือ งานเสร็จก็มาเก็บ เตรียมงานเพิ่นก็มาตั้งให้นะครับ งานเสร็จเพิ่นก็มาเก็บให้นะครับ นี่แหละครับคือชุมชนแข็งแรงนะครับ คันหนึ่งเอาเต็นท์ไปคืนอยู่วัดบ้านจานนะครับ ปู้น เลี้ยวเข้าไปในวัดแล้ว วัดบ้านจานนะครับ หมู่ 1 ครับ ตำบลจานเฮานี่ละ อำเภอเมือง จังหวัดศรีสะเกษนะครับ บ้านหนองคูหมู่ 4 ครับ บ้านจานหมู่ 1 เหล่ายอดหมู่ 2 นะครับ บ้านบากหมู่ 3 ครับ บ้านบากจะอยู่ไปทางพายุนะครับ ทางไปพายุ หมู่ 4 บ้านหนองคูนี่ครับ บ้านนี่ละ บ้านพ่อเอกนี่ครับ บ้านบ่าวโทนนี่ละหมู่ 4 หมู่ 5 ก็เป็นหนองคู ถัดไปอีกนะครับ เป็นบ้านที่หมอลำสาวน้อยมาเล่น แล้วน้องอุ๋งอิ๋งไปออดิชั่นนะครับ หมู่ 5 หมู่ 6 จะเป็นฮ่องขาดนะครับ บ้านฮ่องขาดก็จะอยู่เลยบ้านลิงไอไป บ้านของซีกุมารนะครับ ซีกุมารที่เป็น FC มาเล่นบ้านน้องนะครับ หมู่ 6 หมู่ 7 บ้านดงบังครับ บ้านดงบังกะพุ้นละทางไปพายุ 8 โคกเลาะครับ โคกเลาะกับบ้านที่เพิ่นขายหมูหันครับ กับบ้านที่บ่าวโทนไปซื้อซุ้มไผ่หญ้านั่นล่ะ ซุ้มฟางนะครับ หมู่ 8 หมู่ 9 บ้านหนองตะเคียนนะครับ เลยจากบ้านดงบังไปบ้านฮ่องขาดไป เป็นหมู่ 9 นะครับ จะมีวัดพระเจ้าตากสินนะครับ หมู่ 10 จะเป็นบ้านแดงครับพี่น้อง บ้านแดงถัดจากบ้านเรายอดเข้าไปพู้นบ้านแดงครับ หมู่ 11 บ้านลิงไอครับ ปากทางที่ก่อนเข้าบ้านน้องอุ๋งอิ๋งนั่นแหละ คือหมู่ 11 บ้านลิงไอนะครับ บ้าน 12 หมู่ 12 บ้านหนองคูน้อยครับ ปากทางติดถนนใหญ่นะครับ หมู่ 12 บ้านที่นายโยกับนาแหววตั้งร้านกาแฟนะครับ หมู่ 12 ตอนนี้บ้านหนองคูหมู่ 4 นะครับ ในตำบลจานมีทั้งหมด 12 หมู่บ้านนะครับ ถือว่าเป็นตำบลใหญ่อีกตำบลหนึ่งนะพี่น้อง 12 หมู่บ้านนะครับ ติดตำบลโพนค้อ ติดตำบลโพนข่า ติดตำบลพายุ ติดตำบลไอ้น้ำเกี้ยง ติดพุ้นละ ตำบลหนองไฮ นี่คือตำบลจานนะครับ คร่าวๆ ร่วมด้วยช่วยกันครับ เดี๋ยวเพิ่นมีทีมงานออกมาซอยเก็บกู้อีกนะครับ สำหรับเต็นท์ที่กางใช้งานเมื่อคืนนะครับ ขอบคุณทางผู้นำหมู่บ้านนะครับ ทุกๆภาคหน่วยนะครับ คือเพิ่นร่วมด้วยช่วยกันจริงๆนะครับ สำหรับงานนี้ งานวันเกิดน้องอุ๋งอิ๋งนะครับ สร้างชื่อเสียงให้กับบ้านหนองคู สร้างชื่อเสียงให้กับตำบลจานไปไกลเลยนะครับ เมื่อคืนไลฟ์สดคนเบิ่งเป็นแสนนะครับ ทุกๆช่องรวมกันแล้วนะครับ เป็นงานบุญวันเกิดที่ เป็นงานวันเกิดที่ โอ้ ไม่รู้จะพูดยังไงนะครับ เพราะว่าเฮาก็บ่เคยเห็นแบบนี้เนาะ ฮ้ายกว่าบุญบั้งไฟครับ ม่วนกรุบครับพี่น้อง ต้องใช้คำว่าม่วนกรุบนะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจครับ ฝากกด Subscribe กดไลค์ กดแชร์นะครับ ฝากเบิ่งโฆษณาครับ สำหรับคลิปนี้เดี๋ยวไว้ส่ำนี้ซะก่อน เดี๋ยวพบกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ